Stuck in my brain.
สวัสดีครับ ผมต้าตาสว่าง Channel ครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เกี่ยวกับโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับในมือถือนะครับ เรียกว่าโปรแกรม KineMaster ครับ KineMaster เนี่ยจะมีแบบสองแบบนะครับให้เลือกก็คือในระหว่างที่เราจะ Export ไฟล์นะครับ จะมีเป็นแบบฟรีนะครับ แล้วก็มีแบบเสียตังค์นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมา รีวิวหรือว่า จะให้ดูนะครับว่าที่เราเสียตังค์เนี่ยนะครับเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมลองจะเอาภาพธรรมดาก่อนนะครับ อันนี้ก็คือภาพธรรมดาที่เรามีหรือว่าเราไม่เสียตังค์เนี่ยก็คือทำได้ปกตินะครับรูปภาพอะไรต่างๆของเราเนี่ยนะครับ นะครับ ในความรู้สึกแรกเลยที่ผม ได้ใช้ตัวที่มันเป็นแบบเสียตังค์เนี่ยความแตกต่างก็คือเรื่องของการปรับการเลื่อนอะไรต่างๆเนี่ยครับเนี่ยคือมันทำได้นะ ปกติคือพอที่เป็นตัวธรรมดาเนี่ยมันวางตรงไหนแล้วเนี่ยมันขยื่นเนี่ยไม่ค่อยจะจะได้เลยนะ คือมันจะมีความแตกต่างกันมากครับก็คือเนี่ยมันขยับขยายได้ ซึ่งมันง่ายต่อการใช้งานเหมือนกับใน Photoshop หรือว่าใน พี ซี เลยนะครับอันนี้ผมว่ามันคุ้นคุ้นมือมากนะครับ อย่างที่สองก็คือเรื่องของตัว layer นี่ที่เป็นเอฟเฟกต์ตัวที่สองนะครับ ปกติเนี่ยจะไม่มีพวกนี้นะครับคือเราต้องเข้าไปตรงนี้อ่าก็จะมีคำว่าพรีเมียม ก็คือเหมือนซื้อนะครับแต่ทีเนี้ยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับ เราจะใช้เอฟเฟกต์ประมาณไหนอะไรยังไงเนี่ยคือมันก็ สามารถที่จะแตะแล้วก็ดาวน์โหลดเข้ามาได้เลยครับ อ่า เยอะมากครับเนี่ยเอฟเฟกต์ต่างๆสายฟ้าอะไรก็มีหมดเลย ภาพตัดต่อ mosaic blur นะฮะ คือมันมันเจ๋งนะผมว่าคือมันคุ้มอะถ้าเกิดว่าคนที่ ใช้มือถือเป็น หลักนะครับในการทำวิดีโอเนี่ย ผมว่าคุ้มมากนะเนี่ยพวก Animation Sticker อะไรต่างๆครับ ถือว่ามีในนี้ให้ครบเลยนะครับ ส่วน ราคานั้นก็จะมีอยู่สองแบบครับก็คือจะมีแบบ รายเดือนเดือนละหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทนะครับผมก็ใช้เป็นรายเดือนเนาะลองดูก่อนนะครับ ส่วนถ้ารายปีเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะครับต่อปีนะครับ ส่วนตัวหนังสือเนี่ยเหมือนกันครับเนี่ยมันจะมีเข้าไปโหลดได้เยอะมากนะครับฟอนต์ต่างๆเนี่ยคือแตกต่างกับตัวตอนแรกเยอะนะครับ ส่วนเพลงก็ เพียบนะครับ เนี่ย sound effect อะไรเนี่ยโอ้โหพิสดารมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ จากตอนแรกที่มันมีให้ไม่กี่อันเนี่ยนะครับผมว่าถือว่าคุ้มละนะครับ ลองดูเนาะถ้าผมเลือกเนี่ยผมโหลดมาแล้ว ลองใช้ดูครับไอ้การ์ตูนเนี่ย แล้วมันใช้ง่ายนะผมว่า เนี่ยแค่นี้ครับเนี่ยเปลี่ยนหน้าแล้ว ง่ายนะผมว่ามันทำมาให้แบบใช้งานง่ายจริงๆอะครับดูแล้วมันเหมาะ แล้วก็ผมได้ลองแบบอ่า import ไฟล์ไปแล้วนะครับเอ้ย export ไฟล์ไปแล้วนะครับก็คือลองเอาไฟล์ออกเนี่ยค่อนข้างจะเร็วนะครับแตกต่างกับที่เราใช้แบบธรรมดามากคือใช้เวลาค่อนข้างจะนานครับแล้วก็ส่วนลายน้ำนี่ก็ไม่มีด้วยนะครับถือว่าไวมากนะ อีกอันหนึ่งที่ผมชอบก็คือตัว ตัวของ เจ้าตัวนี้นะครับก็คือ มันจะทำเปลี่ยนฉากหลังตัวหนังสือได้เนี่ยเหมือนใน Photoshop นะครับแต่ว่าจะดีตรงที่ว่ามันมีภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับ สมมติผมก็ทำ layer นะฮะแล้วก็พิมพ์ตัวอักษรเข้าไปนะครับ เอาใหญ่ๆเลยนะครับ ฟอนต์ก็คือมันเยอะมากนะตอนนี้คือเราโหลดมาแบบ ไม่จำกัดนะครับตอนนี้ ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ Hello เนี่ย มันมีเส้นบอกไว้นะนี่กลาง อะไรขนาดไหนคือเพราะว่ามันมันพรีเมียมอ่ะ คือทำมาแบบให้เราแบบ โอเคเลยครับตอนนี้ เลื่อนอะไรได้สบายเลยนะครับ ผมก็เลือกตัว ไฟล์วิดีโอเข้ามานะครับวิดีโอที่ผมดาวน์โหลดไปเนี่ยถ้าตัวภาพฉากหลังเนี่ยก็คือแนะนำให้มันเป็นฉากที่เป็นภาพ ที่มันมีการเคลื่อนไหวนะครับที่มีการเคลื่อนไหวของ ของฉากเนี่ยตัวนี้นะครับ นี่ครับอ่า เดี๋ยวลองทำดูกันนะครับ คือผมก็เคยดูคลิปหลายๆคนนะเนาะแล้วเขาบางทีก็ไม่ได้สอนอะไรเลยว่า มันทำอะไรยังไงนะครับจริงๆแล้วไม่ยากเลยนะครับแค่เราเอารูปที่เป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ย นะครับเนี่ยมาวางข้างหน้าของตัวอักษรนะครับ จากนั้นเนี่ยเราให้หามุมที่ ภาพเคลื่อนภาพท้องฟ้าเนี่ยหรืออะไรแล้วแต่นะครับที่มันเคลื่อนไหวเนี่ยให้มันไปอยู่ตรงตัวหนังสือนั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ย ให้มาแตะตัวสามขีดเนี่ยครับตัวนี้อ่าแล้วเลือกคำว่าการแบ่งตัวครับนี่ครับแค่นั้นเอง มันก็จะเข้าไปอยู่ด้านในนะแต่ส่วนถ้าเราจะเลื่อนเนี่ยนะครับ แตะตัวที่ตัวมันเนี่ยก็ลองเลื่อนดูนะครับให้มันดูสวยงาม อ่าแล้วลองลองแตะลองเพลย์ดูนะฮะ เป็นไงครับ จากที่มันเป็นตัวหนังสือนิ่งๆก็เปลี่ยนเป็นตัวหนังสือที่มันมีความเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็สวยงามขึ้นด้วยนะ อ่า นะฮะ อันนี้ก็ลองขยับขยายดูนะครับว่าส่วนไหนที่มันเหมาะอะไรอย่างเงี้ยลองทำดูได้ครับเอาที่เราเราชอบ และอีกส่วนหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมอยากจะ เอาเจ้าตัวนี้ นะครับแยกออกมาเนี่ยกดแตะเข้าไปครับ นี่เราเลือกคัดลอกนี่เลยทำได้ด้วยนะครับกับตัวธรรมดา ที่มัน ไม่ได้เสียตังค์เนี่ยผมลองแล้วทุก วิถีทางนะผมว่ามันไม่ได้มันยากมากนะครับ อันนี้มันง่ายแบบสุดๆเลยนะครับ ทีนี้ผมมาทำข้างหลังบ้างนะครับ ลองดูครับทีนี้ ทีนี้ลองดูเนาะ นี่ครับทำแบบ ไม่ถึงประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งหรือสองนาทีนี่แหละนะครับก็ถือว่าไวมากครับเนี่ย ใช้เวลาแค่นี้เองนะครับ คือมันมันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องแบบ คนที่ไม่เป็นนะครับหรือว่าใช้ การตัดต่อพวกนี้ที่ไม่ค่อยคล่องเนี่ยก็คือสามารถทำได้เองเลยนะครับเพียงแค่แบบว่า เรา ใช้ตัวพรีเมียมนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่า ต้องคิดก่อนว่าเราซื้อมาเนี่ยคุ้มหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับผมผมว่าโอเคนะคือมันได้ใช้แน่นอนนะครับ เกี่ยวกับการทำคลิปอะไรต่างๆนะครับนอกจากตัวหนังสือตรงนี้แล้วเนี่ยก็ ยังมีในเรื่องของอ่าบางท่านที่ เราเคยเห็นนะครับที่เขาทำแบบพวกคลิป หรือหน้าปกต่างๆเนี่ยที่มันดูสวยๆนะครับก็คือสามารถใช้ ใช้เจ้าตัวนี้แหละนะครับแอปพวกนี้ทำได้เลยนะครับมันง่ายมาก อ่าเนี่ยครับ Animation นะครับตัวหนังสืออะไรต่างๆนะครับทำได้หมด พูดง่ายคือมัน มันสะดวกอะครับสำหรับคนที่ไม่เคยทำหรือว่าทำไม่ค่อยคล่องอะไรเงี้ย ก็คือเขาจะมีหมดเลยนะครับในนี้นะ แล้วก็ไม่รู้ละนะผมโหลดมาหมดแล้วนะครับ เราก็รอให้มันโหลดไปนะครับทำอย่างอื่นต่อก่อน น่ามาแล้ว เนี่ยพวกกล่องคำพูดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราอาจจะทำแบบเป็น เหมือนเราพูดเหมือนบางบางท่านที่ใช้ทำหน้าปกอะครับ อ่าเราก็ใส่รูปเราไปพูดอะไรเงี้ยก็คือมันก็ง่ายนะเพราะว่าไม่ต้องแบบ ไป หาตัวอะไรยุ่งยากแล้วนะครับ ไปนั่งโหลดนั่งอะไรก็จะยุ่งยากนิดนึงครับสำหรับคนทำใหม่ๆก็คิดว่า มันน่าจะเหมาะละนะครับผมว่านะ อ่านี่มันรู้สึกว่าจะผิดฝั่งนะครับ แล้วก็กลับด้านนะครับ อ่านะครับแค่นั้นเองก็กลับด้านกลับไปได้หมดนะครับคือมันพอเราเสียตังค์แล้วเนี่ยมันอะไรก็เทพหมด นะครับจากที่มันไม่เทพก็เทพได้นะครับ นี่นะครับ อ่าก็คือมัน โอเคนะผมว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำพวกวิดีโอต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเร็วครับเดี๋ยวลองอ่าผมลอง export ไฟล์ดูนะครับ เนี่ย ปึ๊บนะครับปกติเนี่ยอันนึงผมว่าใช้เวลานานนะ เหมือนเราขึ้นทางด่วนนะครับกับเราวิ่งทางธรรมดาเนี่ยนะครับ ความแตกต่างก็มีให้แบบเห็นชัดเลยนะครับว่า ออปชันอะไรต่างๆดีขึ้นนะครับความเร็วในการประมวลผลอะไรดีขึ้นแล้วก็ความคมชัดก็สูงด้วยนะครับแถมเนี่ย พอเราเปิดมาเนี่ยครับมันก็ดีตรงที่ว่าไม่มีลายน้ำอะไรต่างๆด้วยนะครับก็คือดีเลยโอเคเลยนะครับโปรแกรม KineMaster นะฮะตอนนี้ก็ ลองไปสมัครกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะหรือว่าถูกใจหรือว่า คุณดูแล้วเนี่ยไม่เหมาะกับคุณนะครับไม่น่าซื้อเลยก็แนะนำใช้ฟรีไปก่อนนะครับอย่าไปซีเรียส นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดถูกใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับผม
Stuck in my brain, yeah. Ooh, ooh.